อุ้ยไม่โดน อื้อหือ โอ้แม่มันอยู่อุ้ยโอ้ นี่นะมันตบนะ ตบตบ ตบตบ นี่ ดูจำ Let's go. สวัสดีพบกับผมเช่นเคยครับผมนานิกเลาะซิดปลานะวันนี้ก็ มาย้ำหมายนะก็มาตามคอกเช่นเคย ก็ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มไหมแต่ว่าพายุเข้าลมแรงมากไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันไปกันเลย let's go ป่ะลงเรือเดี๋ยวเรามุดหมายออกไปหมายข้างนอกกัน โอเคครับเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะ หลักๆเลยก็น่าจะเป็นเหยื่อยางไคจูนะครับผม เหยื่อยางไคจูของน้ำมนต์นะของค่ายมนลัวนะ กับบัตเบด โกฟิตเบดเดี๋ยว นี่ครับ เป็นโกฟิตเบดนะนี่ สองตัวนี้นะอ่าไม่แน่เราก็อาจจะใช้นี่ครับกบกระโดด กบกระโดดของนักเกมด้วยนะนี่ครับกบกระโดดตัวนี้ตัวเป็นตัว limited นะของนักเกมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลองมาหาแต้มกันดู ว่าจะมีตัวไหมอ่ะเดี๋ยวไปกันเลย อุ้ยไม่โดนไม่พ้นไม่โดนโอ้ย สายสายกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว อย่า เอาแล้วเอาแล้ว ของนี้มีอาการ น้ำคอกอยู่ครับพ่อ น้ำคอกปลาโดอยู่ <laughs> อยู่ข้างหน้านี่ครับ กัดว่าถือกอยู่นี่ <laughs> สวบอยู่ครับ แต่สวบว่าถือก <laughs> ครับ ครับ <laughs> ควักกำลังออกเลยอู้เมียมันอยู่โอ้ยใส่สองโลนี่นึง <laughs> ครับมันตบนะครับพ่อ ตัวสองโลบางกี้นี่ <laughs> ตัว ยังไม่ได้จักตัวอยู่พ่อ <laughs> ล้มพึ่งเสาเมื่อกี้นี่แหละ นี่นะมันตบนะ <laughs> ตบดีขนาด ว่าซะอยากกินเหยื่อเด้อ <laughs> โอ้ย มันสิดูด ดูดเป็นปลาโลมาเลยครับพี่น้องเอ้ย ลองเปลี่ยนเป็นกบโดดตะเกมดูนะครับ ตบ เปิดการ์ดไปเลย ตบตบ ตบ ตบตบ ตบ ตบเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย ตามตามตาม มันตบนะ นี่ไม่มีรอยฟันเลย นี่ ดูย้ำ มาแล้วไข่จูครับไข่จู ไข่จูย้ำหน่อยย้ำอีก มาครับโดนแล้วโอ้ยมินมินมิน โอ้ โดนจนได้โอ้ไข่จูครับ อือหือกด โอ้ไซส์สามไซส์สี่อยู่ ไหนนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นไซส์สามไซส์สี่อุ้ย จะหลุดแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ยสวิงสวิงเบี้ยว เรียบร้อยครับโอ้โหไซส์สี่ อือหือเรียบร้อยครับไคจูสีเหลืองนะ เปลี่ยนสีเอาจริงๆด้วย โอ้โหรอดแห้วแล้วครับวันนี้ เหยื่อยางไคจูนะกับสายพี VIPER Premium PE สองจุดห้า สวยๆเลยครับ คัน Sabotage ครับสิบยี่สิบนะ มาตามอยู่นานนะเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะโดนนะตอนแรกก็นึกว่าตัวเล็กไม่เล็กแน่สี่ห้าได้อยู่ โอเคครับ โอเค มาดูตัวปลากันเนาะ โอ้ยนึกว่าจะไม่รอด เอาจนได้ เดี๋ยวนะ โอ้ไซส์สี่ไซส์ห้าอยู่ <laughs> ใส่ไง โอ้ ห้า <laughs> ไซส์ห้าอยู่ เออ